กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้เราก็จะมาทำการรีวิวตัวละคร ICHIKA กันนะครับนะแต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันก็ขอฝากในส่วนของผู้สนับสนุนรายการของเราเรือจิโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวของ ICHIKA กันนะครับนะแต่ก่อนที่เราจะรีวิวครับผมก็ขอในส่วนของแนะนำข้อมูลเบื้องต้นในส่วนของตัวละครตู้ของ ICHIKA กันก่อนนะครับโดยตัวละครของ ICHIKA ครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนค่อนข้างจะถือว่าอวยพอสมควรนะครับเพราะว่าน้องแกก็โผล่มานานละนะแม่และก็แน่นอนครับผมว่า ตัวของ ICHIKA ครับผมก็โผล่มาพร้อมกับมีมบอสจังด้วยนะครับนะโดยตัวของ ICHIKA เป็นตัวละครตู้ทั่วไปนะครับผมนะไม่ใช่ตัว limited ครับนะดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถเปิดหาตัวของน้องแกได้นะครับนะ ถึงแม้จะหมดในส่วนของ pick up ตู้กาชาไปแล้วก็ตามนะครับโดยตัวของ ICHIKA ครับผมจะมีความคล้ายคลึงในส่วนของตัวละครของฮินะมากนะครับนะเป็นตัวละครในส่วนของการเน้นการโจมตีที่ดุดันหนักหน่วงนะครับนะและก็วงกว้างและก็ลึกนะครับและแน่นอนครับผมว่าแลกมาด้วยกับค่า cost ที่แพงตามไปด้วยนะครับ โดยหลักๆนะครับผมนะ Attacker แนวกลางกระสุนม่วงก่อนเหลือง ในเบื้องสีเขียวกลางแจ้งสีเหลือง ในอาคารสีแดงครับในส่วนของ stat ครับผมตัวของ ICHIKA ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีความแม่นยำที่หนักนะครับผมนะก็เพราะว่าตีไกลตีไกลตีแรงแล้วก็มีความแม่นยำด้วยนะซึ่งถือว่าตรงส่วนนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ skill ต่างๆของ ICHIKA ครับผมนะอย่างที่ผมบอกไปว่าน้องแกคล้ายๆกับตัวของฮีนะนะครับนะดังนั้น skill ก็เลยมีค่า cost ที่สูงตามไปด้วยครับโดยหลักๆก็คือจ่ายค่า cost 6นะครับผมโจมศัตรูในพื้นที่พัดนะครับนะแล้วก็ลึกอยู่แล้วก็ความเสียหาย 1,053% นะครับนะยิ่งได้เกิด up level นี่เต็ม max นี่ก็คือจะยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิมอีกครับ Normal skill ครับผมนะจะเป็นการเพิ่มในส่วนของ damage กระสุนฟ้านะครับผมนะทุกๆ30 วินะครับส่งผลนาน 20 วิครับ ในส่วนของ Passive ครับผมก็จะเป็นการเพิ่มความแม่นยำทำให้ผลความแม่นยำของตัว ICHIKA ก็ถือว่าค่อนข้างจะถือว่าสูงมากตามไปด้วยนะครับ skill รองครับผมเมื่อทำการโจมตีศัตรูที่ไม่มีที่กำบังนะครับผม damage จะแรงขึ้น 2.5% ครับ ก็ประมาณนี้นะโดยส่วนการใช้งานนะครับก็รวมๆแล้วก็คือฮีนะเปลี่ยนสีแหละนะก็จากปกติฮีนะจะเป็นตัวละครกระสุนแดงโจมตีวงกว้างใช่ไหมคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัว ICHIKA แทนนะครับนะแล้วก็มีความแม่นยำนะครับผมมากกว่าตัวของฮีนะเยอะในส่วนของการปลดปืนนะครับผมนะเมื่อทำการปลดปืน5ดาวปืน2ครับเราจะได้พลังโจมตีที่มากขึ้นและก็ถ้าปลดปืน3ก็จะได้ความชำนาญพื้นที่ในอาคารนะครับผมนะในเมืองนะครับนะเป็นดาวเขียวใส่แว่นครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับผมนะก็หลักๆเลยก็น่าจะเป็นมีการใช้งาน2คอนเทนต์นะครับ1นะครับผมนะจะเป็นการใช้งานคอนเทนต์ในส่วนของการลง raid boss นะครับผมความยากระดับ Torment นะครับนะอ้าวและ Insane ไม่ได้ใช้น้องกันนะครับ Insane เราใช้แค่ฮานาโกะนะครับนะฮานาโกะก็ถือว่าค่อนข้างจะเหลือเฟือแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีตัวละครนะครับผมนะฮานาโกะอยู่แล้วนะครับผมฮานาโกะซัมเมอร์นะครับนะอยู่แล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ตัวของ ICHIKA เลยโดยตัวของ ICHIKA ครับผมจะได้ใช้งานจริงๆจังก็คือคอนเทนต์ในส่วนของการลงความยากระดับ Torment นะครับนะ และนอกจากการลง raid boss และ ICHIKA เอาไปทำอะไรบ้างครับก็มีพอเอาไปสอบประมวลผลได้บางส่วนนะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมตัวของ ICHIKA เนี่ยก็จะเข้ามาทันในส่วนของการสอบประมวลผลครับสีม่วงนะครับผมที่จะมาถึงเร็วๆนี้ด้วยนะครับนะก็สามารถใช้ตัวของ ICHIKA ครับผมลุยได้เลยเช่นเดียวกันถ้าเกิดใครที่อยากจะปั้นน้องแกมาใช้งานนะครับ แล้วก็ถามว่าคอนเทนต์อื่นได้ใช้อะไรไหมเอ่ยเนื่องจากเป็นตัวละคร กระสุนม่วงครับนะก็เลยอาจจะเอาไปใช้ในส่วนของการลงคอนเทนต์ raid boss พวกเกาะฟ้าหรือเกาะแดงได้นิดหน่อยนะครับนะโดยเฉพาะตัวละครเกาะฟ้านะครับนะก็ถือว่าพอจะตอบโจทย์ได้ถึงระดับหนึ่งนะครับนะแน่นอนครับผมว่าไม่ใช่ main damage แน่นอนเป็นแค่ทีมเสริมเท่านั้นนะครับนะ โอเคนะครับ มาดูของรักกันดีมาดูในการ up skill กันหน่อยดีกว่านะครับนะหลักๆตัวของ ICHIKA นะครับผมนะก็จะใช้ในส่วนของฟันเฟืองนะครับนะและก็ตุ๊กตานะครับผม หลักๆสองอันนี้นะครับ skill ที่น่าสนใจนะครับผมในส่วนของตัว ICHIKA นะครับบอกได้เลยว่า EX skill ต้องโดดมาก่อนใครเพื่อนเลยเพราะ ICHIKA เป็นตัวละครที่โดดเด่นมากในเรื่องของการทำ damage ที่รุนแรงดังนั้น EX skill ครับจึงบังคับต้องอัพเต็มนะครับนะแน่นอนครับผมว่า sub skill ครับเพิ่มความแม่นยำนะฮะไม่ใช่เพิ่ม damage ตัวส่วนนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันและก็ normal skill เพิ่มกระสุนม่วง damage กระสุนม่วงครับก็ยิ่งจำเป็นเช่นเดียวกัน โอเคนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อัพประมาณ5ดาวปืน1ก็แนะนำ3 skill นี้นะครับถ้าเกิดใครอัพ5ดาวปืน2ก็อัพหมดเลยทุก skill เพราะเราต้องการ damage จริงๆจังๆจากตัวละครตัวนี้ตัวละครตัวนี้ต้องเปิดเยอะไหมนะครับผมสำหรับตัวของ ICHIKA นะครับเราเอา จริงนะตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่หวังในเรื่องของการทำ damage ครับดังนั้นถ้าเกิดจะใช้งานแบบจริงๆจังๆแบบเก่งแบบเห็นผลชัดเจนก็ต้องเป็น5ดาวปืน2นะครับนะเพราะว่าเราต้องการปลดปืนเพื่อได้พลังโจมตีที่คุ้มค่าที่สุดแน่นอนครับว่าถ้าเกิดใครที่เอามาใช้งานช่วงต้นๆ3ดาวเล่นได้ไหมเล่นได้ครับนะแต่ก็แค่เป็นเอามาเคลียร์เล่นเฉยๆถ้าเกิดจะทำเพื่อให้ไปยืมให้เพื่อนยืมเนี่ยก็แนะนำประมาณ5ดาวปืน2ขึ้นไปครับรับประกันเลยว่าคนจะนิยมใช้กันพอสมควรเลยนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ครับผมก็จะเป็นหมวกนะครับผมนะที่รัดผมแล้วก็นาฬิกาก็ถือว่าเป็นสายโจมตีโดยสมบูรณ์ครับ เอาละทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของ ด่านกันดีกว่านะครับ ก็สรุปความน่าเปิดสำหรับตู้ของ ICHIKA นะครับผมต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียสในส่วนของความยากระดับ torment นะก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ครับนะเพราะถ้าเกิดตัวของ ICHIKA เนี่ยถ้าเกิดใครมีฮานาโกะอยู่แล้วก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะตัวของ ICHIKA เพราะว่า
よーし、飛んでいくか。
ฮานาโกะทำ damage ได้ดีกว่าค่า cost ถูกกว่านะครับผมค่า cost ถูกกว่าแล้วก็ทำ damage ตัว ICHIKA ก็เลยทำง่ายตามไปด้วยนะ
私っすか？あれ、出番間違えたっすか？
น้องเตาก็ลืมตานี่ก็น่ารักดีนะ อ่ะโอเคครับปะ
勝利へのシナリオが見えた。
ก็อย่างที่เห็นครับผมค่าคอร์สค่อนข้างถือว่าแพงมากเลยนะ เป็นสาย FG นะครับนะเป็นสาย AR ครับผมนะดังนั้นก็เลยยืนอยู่แถวๆแนวตรงกลางนะครับ
私、もう
うまくいったの
นะครับผมนะจะเป็นการ
怒ったんだから。
かな。
บัฟกระสุนม่วงเข้าไปนะครับรับโทรศัพท์แล้วก็ใช้เลยนะก็จะมีกระสุนม่วงที่แรงขึ้น
一息ついたら行くわよ。
อ่ะมาดูระยะการโจมตีกันหน่อยนะครับเนี่ยครับผมนะจะเป็นลักษณะประเภทลงลึกนะครับนะแล้วก็ไกลเอาเรื่องใช้ได้เลยหลักๆ
今取り込み中っす。
หาตรงมอดจางนี่แหละน่ารักมากครับ <laughs> เปิดตาแล้ว แหมเป็นรุ่นพี่ที่หลายๆคนที่รุ่นน้องอยากจะเอาเป็นแบบอย่างนะครับ รอบนึงนะ
今度おごるんで。もう怒ったんだから。一息ついたら行くわよ。
อ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว ICHIKA นะครับก็
運動も
ในส่วนของการใช้งานนะครับผมประเภทแค่ความยากระดับอีเซนอาจจะไม่ได้ใช้งานนะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนชอบนะครับผมแล้วก็เป็นไวฟุสำหรับหลายๆคนเลยนะอยากจะซื้อมาเปิดกาชาเพื่อเอามาเก็บก็โอเคครับอยากได้
完璧。
L2D มาตั้งไว้หน้าจอก็ถือว่าใช้ได้เพราะ L2D ของน้อง ICHIKA ก็สวยมากนะครับ อ่ะมาดูแว็บหนึ่งกันแล้วกันนะ <laughs> หลายคนนี่โดนเลยนะยิ้มเลยโดนทีนี้คือยิ้มเลยนะครับนะก็ สำหรับต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวของบอสม่วงนะครับผมออกมันน้อยเกินไปนะดังนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดไม่ใช่สายอวยจริงๆนะครับผมหรือไม่มีความต้องการจะตีความยากแบบ torment ก็สามารถข้ามได้เลยนะครับนะในส่วนของตู้ ICHIKA นะส่วนคาซึมินะครับผมนะเอาจริงก็ถามว่าน่าสนใจไหมคาซึมิก็น่าสนนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้จริงจังในส่วนของ raid boss เราก็สามารถยืมเพื่อนนะครับผมหากเรามีฮานากะของตัวเองแล้วก็ยืมคาซึมิเพื่อนก็ได้นะครับนะแค่นี้ก็ผ่านได้ไม่ยากแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้ในส่วนของการรีวิวตัวละคร ICHIKA เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณที่รับฟังกันจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ